โอเคครับ
ส่วนวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์นะครับพฤหัสศักดิ์สิทธิ์มันก็จะมีมิสซาตอนเช้าเป็นพิธีมิสซาเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระสงฆ์ทุกคนเนี่ยก็จะไปรวมตัวกันที่อาสนวิหารแล้วก็รื้อฟื้นคำสัญญาการเป็นพระสงฆ์มีทั้งเหตุผลทางภาคปฏิบัติแล้วก็เหตุผลทางเทววิทยาที่ให้มีการเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์เหตุผลทางทางคำสอนก่อนเพื่อจะได้เห็นความสัมพันธ์ของศีลศักดิ์สิทธิ์ทุกประการกับศีลมหาสนิทนะครับไฮไลท์ของพฤหัสศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ศีลการตั้งศีลมหาสนิทในตอนเย็นการเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะว่าน้ำมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องใช้ในศีลศักดิ์สิทธิ์หลายประการเลยนะครับ
อา ครับ อืม โอ้ อืม
ก็จะได้เห็นความเชื่อมโยงว่าศีลการบวชเป็นพระสงฆ์นะครับใช้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์กับการตั้งศีลมหาสนิทเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็เชื่อมโยงกับศีลศักดิ์สิทธิ์ทุกประการหน้าที่พระสงฆ์หน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่บันดาลความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ให้กับสัตบุรุษส่วนเหตุผลภาคปฏิบัตินะครับก็เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเรามีพิธีล้างบาปเราต้องใช้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องเสกวันนี้นะครับแล้วก็เอาไปกับคุณพ่อที่มาตอนเช้าเนี่ยครับก็จะเอาน้ำมันศักดิ์สิทธิ์กลับไปใช้ที่วัดของท่านจริงๆต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตมาร่วมก็ดีนะครับเด็กๆเด็กคำสอนเราก็จะสนับสนุนให้มายิ่งเด็กที่เขาเตรียมรับสิ่งกำลังเนี่ยเราก็อยากจะให้เขาเราก็ส่วนใหญ่ผู้บัดเดอร์ก็จะพามานะครับให้เห็นสักครั้งหนึ่งว่าบรรยากาศการเสกน้ำมันเป็นยังไง
ครับ อา อ้าว อืม ครับ